อืม อืม สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพ็กได้ นี่ค่ะตำยายเพลิงนะคะ กว่าสิได้กินค่ะพี่น้อง อันนี้เพ็กฝากเขาหิ้วมานะคะ ฝากหิ้วเอานะคะ เพราะว่าไปหน้าร้านเพิ่นแล้วบ่ บ่เคยได้กินนะคะ ไปอันหน้าร้านเพิ่นบ่ได้ก็ว่าบ่ทันได้ตำค่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดเวลาตำนะคะ ก็เลยฝากเขาเจ้าหิ้วมานะคะ เพ็กหิ้วมาสามถุงนะคะบ่าวเชนกินไปสองถุง เพ็กก็เอามากินถุงหนึ่งนะคะบ่ฮู้ว่าสิกินได้กินบ่ได้นะคะ พี่น้องมีตั้งแต่บักพริกค่ะ เป็นตาเผ็ดคักนะคะ ค่ะเพ็กก็จะมี นี่กินกับข้าวปุ้นค่ะ แล้วก็มีแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ แล้วก็มีแคบหมู มีผักสลัดนะคะ มีมะระ ผักพายนะคะ เอามา กินแกล้มนะคะ แต่ว่าตำยายเพลิงนี่ต้องกินกับข้าวปุ้นเด้อค่ะ พี่น้องจั่งแซ่บนะคะ มามาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ จักสิกินได้กินบ่ได้ดอกค่ะ พี่น้อง แฮ่งแต่เผ็ดอยู่ ตำยายเพลิง แห่งเมืองอำนาจเจริญค่ะ อันนี้เป็น ของอันยายเพลิงอยู่สาขาบ้านเชือกเด้อค่ะ เป็นร้านยายเพลิงเลยนะคะ หิวมา อืม อืม อยู่อำนาจเจริญก็บ่ได้กินง่ายๆเด้อค่ะ พี่น้อง ต้องไปให้ถูกเวลาค่ะ แต่ว่า เพ็กก็เคยกินแล้วล่ะค่ะตำยายเพลิง แต่ว่านี่เพ็กมัก ตอนบักหุ่งเพิ่นบ่คือไผแล้วก็กรอบพร้อมค่ะพี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดตอนบักหุ่งเพิ่นจั่งกรอบคักแท้ อืม อืม ทุกมื้อนี้ดีค่ะพี่น้อง สามารถส่งออนไลน์ก็ได้ ตำยายเพลิงนี่ เอาไว้ข้ามมื้อข้ามคืนก็ได้ค่ะพี่น้อง อืม
คืออะไรคะแม่
อืม ระวังอย่าให้กระเด็นเข้าตาเป็นอันขาดค่ะพี่น้อง ตาอาจบอดได้ <laughs> เผ็ดค่ะ อืม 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 แซลมอนดอง อืม เผ็ดค่ะพี่น้อง สมมุติว่า กินตอนบักหุ่งเบิดนี่สามารถเอาบักม่วงมายำใส่ก็ได้ค่ะ รสชาติจะคล้ายๆยำเลย อืม อืม เผ็ดค่ะพี่น้อง อืม เริ่มจะสู้บ่ไหวแล้วค่ะเผ็ด อืม อืมพี่น้อง เผ็ดคักค่ะ เผ็ดคือสิสู้บ่ไหว เพราะว่าเป็นคนบ่ค่อยมักกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะพี่น้อง อืม แซ่บซบ เผ็ดอีหลีค่ะพี่น้อง ตัวนี้บ่เบิด เพ็กก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้กินมื้อใหม่นะคะ โอ้ย ค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากนะคะผู้เอ่อสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลเนาะค่ะ ถ้าอยากก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เด้อค่ะ เพ็กบ่ได้ขายเด้อค่ะ แต่ว่าก็จะมีหลายๆร้านที่เพิ่นรับ รับหิ้วนะคะ พี่น้องลองไปติดตามเบิ่งเด้อค่ะนะคะได้ยินว่าใน Shopee ก็มีนะคะ ลองเข้าไปสั่งเบิ่งแต่ว่าก็ระวังมันก็จะมีของ เพิ่นว่าของปลอมเนาะเพ็กก็บ่รู้ดอกค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็คนอำนาจล่ะเพิ่นหิ้วมาค่ะ เพิ่นว่าอันเป็นร้านยายเพลิงสาขาบ้านเชือกนะคะ ค่ะพี่น้อง <sighs> เผ็ด เดี๋ยวสิไปแช่ตู้เย็นไว้กิน จะค่อยๆกินค่ะพี่น้อง กินให้เบิดเทื่อเดียวเพ็กคือสิกินบ่ได้ดอก เผ็ดคักค่ะ ค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องที่อยากกะลองไปหามากินเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องแซ่บของเพิ่นอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ